เพื่อนให้แขกรับเชิญวันนี้มาที่บ้านของเรานะฮะน้องมายด์สวัสดีคร
ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ
<laughs> สวัสดีค่ะ
น้องมายพี่เองเนี่ยติดตามเรามานานแล้วนะจากใน
ค่ะ
TikTok ใน IG ใช่ไหม
ค่ะใช่
เห็นมีแบบว่าภาพสวยๆเกี่ยวกับการขี่มอเตอร์ไซค์ Triumph เนี่ยไปท่องเที่ยวนู่นท่องเที่ยวนี่เต็มไปหมดเลยอ่ะอันนั้นคือมันเริ่มจากจุดนี้ได้ยังไงอะครับ
ค่ะ ก็ เริ่มต้นก็คือคนในบ้านเลยค่ะซื้อมอเตอร์ไซค์มา
ครับ อืม
เราก็ได้ขี่ได้ซ้อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกพอไปออกทริปอย่างเงี้ยก็ซ้อนเขาไป
อ่า ครับ
รู้สึกไม่อยากซ้อนละ <laughs> พอเห็นเขาขี่กันเยอะๆเอออยากขี่เองอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่า
เออ อืม
ไม่มีพื้นฐานขี่รถมีคลัตช์ได้อยู่แล้วก็เลยอยากขี่เออเด็กต่างจังหวัดก็จะขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วใช่
จะขี่มอเตอร์ไซค์เป็นใช่ไหมอยู่จังหวัดไหนคะ
อยู่อุตรดิตถ์ค่ะ
ถ้าพูดถึงทริปแรกแล้วกันไม่ว่าจะซ้อนหรือจะขี่
ค่ะ
ประทับใจอันไหนมากที่สุดและถือว่าเป็นทริปแรกของเราฮะ
<laughs> ถ้าทริปแรกเลย
อืม
ก็น่าจะทริปราชบุรีนี่แหละค่ะที่ไปกับเพโมโตเพราะว่า
อืม อืม
ปกติไปแค่คันเดียวไม่มีเพื่อนร่วมทางอย่างเงี้ยแล้วพอเราไปตอนนั้นที่ไปกันประมาณ30กว่าคันมั้งอะไรเงี้ยก็เออเห็นคนเยอะดีเลยแบบอยากขี่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม อ่าฮะ
ค่ะก็เลยนั่นแหละที่ชอบแล้วก็อยาก มีมอไซค์เป็นของตัวเอง
อืม
<laughs> ใช่
จริงแล้วมายเป็นพื้นฐานขี่มอเตอร์ไซค์มาก่อนอย่างที่บอกเป็นเด็กต่างจังหวัดก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์เป็นแต่ไม่เหมือนกันนะรถพวกนี้มันซีซีเยอะกว่าคันใหญ่กว่า
ใช่ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่
แล้วเราใช้วิธีการยังไงอะในการที่แบบ รวบรวมความกล้าแล้วก็ขี่รถพวกนี้ออกไปเที่ยวออกไปทริปมีแนะนำไหมบางทีสาวๆที่เขาดูอยู่รู้ว่าหลายคนที่เป็นผู้หญิงอยากจะขี่มอเตอร์ไซค์แบบเราเห็นเราเป็นไอดอลครับแนะนำเขาหน่อยฮะ
อืม คือถ้าแนะนำคือสำหรับมายตอนแรกกลัวเพราะว่ารถในกรุงเทพค่อนข้างเยอะเนาะแต่ว่า
ครับ อืม
คือมันต้องมีใจเราอะต้องอันนี้ได้ด้วย
ต้องใจก่อนเลยนะอืม
จุดหนึ่ง ใช่แล้วก็ ต้องขี่ค่ะมันต้องขี่เพราะว่าถ้าขี่แล้วเราชินกับรถแล้วอะคือเราจะ
อืม อืม
ไม่กลัวแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็ต้องขี่บ่อยๆ
ใช่ ใช่ต้องขี่บ่อยๆแล้วเราจะเหมือนพอเรารู้จักรถรถรู้จักเราอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะรู้กันอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม อืม แล้วน้องมายมีวิธียังไงครับในการที่จะ save ตัวเองในการขับขี่โดยเฉพาะในกรุงเทพนะรถเยอะๆด้วย
ใช่ ก็ เออเราต้องระวังคือหมายถึงว่าขี่อะต้องคอยดู ดูไม่ใช่แค่ดูคือต้องดูว่าถ้ารถคันเนี้ยเขาจะออกมาไหมบางทีเราไม่รู้ใจเขาใช่ไหม
อืม ครับ
คือมันต้องระวังหมดเลยก็คือไม่ขี่เร็วด้วยค่ะเพราะว่าในกรุงเทพมันขี่ไวไม่ค่อยปลอดภัยด้วยอย่างเงี้ย
อืม ไม่รู้ว่าคันไหนจะโผล่มาบ้างเนาะอืม
ใช่ใช่คือ ก็จริงๆอันคือถ้าเราระวังตัวเองแต่บางทีคนอื่นไม่ได้ระวังเราอย่างเงี้ยค่ะก็อย่าเร็วดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าออกต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม อืม
<laughs> อะไรเงี้ย
ต่างจังหวัดถนนโล่งๆอาจจะทำความเร็วได้
ใช่ใช่ ใช่
ให้น้องมายฝาก
ค่ะ ค่ะ
ติดตามผลงานน้องมายได้ที่ไหนบ้างครับผมบอกเพื่อนๆหน่อยฮะ
ก็มีช่องทาง TikTok นะคะชื่อ
อืม
PK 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 919 ค่ะแล้วก็IG ปากายไปกันอันนี้น่าจะสะกดยากให้แนะนำเข้า TikTok แล้วกดลิงก์ IG ค่ะมันจะเชื่อมกัน
อ๋อ โอเค
ค่ะ
แล้วก็ไปดูนะคอนเทนต์ที่บอกว่าภาพสวยๆเยอะแยะมากมายเลยเต็มไปหมดเลยดูแล้วบางครั้งเนี่ยเราอาจจะแบบว่าเฮ้ยอยากจะได้มอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่ง
ได้
<laughs> ออกไปขี่รับลมเย็นๆออกไปชิลๆแบบน้องมายด์ด้วยก็ได้นะครับวันนี้ขอบคุณน้องมายด์มากนะขอบคุณครับที่มาที่บ้านของเราวันนี้ครับครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ <chuckles>